สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาพบกับช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับวันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลนะครับจะนำพาท่านผู้ชมนะครับไปเปลี่ยนหัวเทียนนะครับในรถ MG 3 นะครับด้วยนักศึกษาชั้นปวชหนึ่งนะครับสาขาช่างยนต์นะครับวันนี้นะครับลูกค้าก็ได้นำเอาหัวเทียนมาให้ด้วยนะครับเป็นหัวเทียนที่ซื้อมาจาก MG เลยนะครับจากศูนย์ MG เลยเพื่อให้นักเรียนเราเปลี่ยนนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องถอดท่อด้านหลังนะครับที่ติดอยู่กับ ฝาเขาก่อนนะครับโดยการใช้ไขควงครับปากแบนนะครับขันออกนะครับมันจะเป็นท่ออยู่ด้านหลังหลังจากนั้นนะครับเราจะมาปลดท่อด้านด้านหน้าของ ด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่ครับปลดง่ายๆออกมาแบบนี้เลยครับใช้เวลาไม่นานครับในการเปลี่ยนหัวเทียนหลังจากนั้นนะครับเราจะยกพลาสติกที่ หุ้มฝาครอบวาล์วไว้นะครับโดยการ จับขึ้นมาตรงๆนะครับดึงขึ้นมาตรงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ตามที่นักเรียนเรา ทำเลยนะครับ นี่ครับ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะมันเป็นพลาสติกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเจอ คอยทั้งสี่ตัวนะครับที่ติดอยู่กับหัวเทียนนะครับเราต้องถอดคอยทั้งสี่ตัวนี้ก่อนนะครับโดย มีน็อตเบอร์แปดนะครับ คอยละหนึ่งตัวนะครับแบบนี้นะครับเราต้องถอดน็อตเบอร์แปดตัวนี้ออก นะครับเดี๋ยวจะทำการถอดน็อตเบอร์แปดออกเลยนะครับ แล้วก็ใช้กอกแกกนะครับแล้วก็ใช้บล็อกค่อยๆถอดออก สามารถทำเองได้ครับคุณผู้หญิงก็สามารถทำเองได้เหมือนกันนะครับ คันนี้มาโดยการที่รอบเดินเบานะครับ เครื่องจะสั่นนะครับแล้วก็มีการสะดุดนะครับในรอบสูงนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเปลี่ยนแล้วนั้นจะหายหรือไม่สำหรับเจ้า MG 3 ตัวนี้นะครับ ตอนนี้นักเรียนของเรานะครับก็ได้นำคอยออกมาแล้วนะครับคอยจุดระเบิดตัวนี้นะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับเรียงกันนะครับถ้ากลัวจำไม่ได้ก็สามารถ mark ไว้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น liquid หรือว่าปากกานะครับ ถ้ากลัวจำไม่ได้นะครับแต่มันก็จะมีไล่สูบมาแล้วอยู่แล้วล่ะครับ แต่บางคนที่อาจจะยังไม่เคยทำนะครับก็สามารถที่จะทำตามที่บอกได้นะครับเขียนไว้สูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับเพื่อการลืมในการพลาดนะครับ ตอนนี้ถอดออกมาหมดแล้วนะครับสำหรับคอย จุดระเบิดนะครับต่อไปนะครับเราทำการถอดหัวเทียนนะครับโดยการที่เราจะใช้บล็อกตัวยาวนะครับ ตัวนี้นะครับใช้เป็นบล็อกเบอร์สิบหกนะครับแล้วก็ต่อยาวนะครับแล้วก็เป็นด้ามขันนะครับที่จะเอา ไว้สำหรับขันหัวเทียนออกนะครับ อยากจะให้เป็นบล็อกที่เหลี่ยมดีๆหน่อยนะครับยี่ห้อดีหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ารูดขึ้นมาเนี่ยนะครับเราเอาออกยากแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้เป็นบล็อกที่ หัวที่ดีๆนะครับเวลาเราใส่ลงไปเวลาเราขันออกมาเนี่ยจะได้ไม่รูด นะครับตอนนี้นักเรียนของเรานะครับได้ขันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราคลายออกมาก่อนครับแล้วก็ค่อยๆใช้มือหมุนออกมา ต้องระวังเรื่องความร้อนด้วยนะครับเพราะว่ารถมาใหม่ๆเนี่ยนะครับ อาจจะเครื่องร้อนนะครับเพราะนั้นถ้ามีผ้ารองไว้ก็ดีนะครับ สำหรับหัวเทียนอ่านะครับพอเราขันออกมาเนี่ยปุ๊บพอเขาสุดเกลียวเนี่ยเขาจะไม่ตามเราขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเราต้องใช้คอยเนี่ย จิ้มเขาขึ้นมาเพราะคอยเนี่ยตัวคอยเนี่ยจะเป็นยางนะครับเราก็ขันออกให้หมดก่อนให้สุดเกลียว ทั้งสี่หัวก่อนนะครับ อ่าตอนนี้จะครบแล้วนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็จะนำเอาคอยนะครับที่เป็นยางเนี่ยครับเสียบลงไป เพื่อที่จะนำเอาหัวเทียนเนี่ยออกมาด้านนอกนี่แบบนี้เลยนะครับแบบที่นักเรียนทำเลยนะครับ ระวังนะครับหัวเทียนเนี่ยมีอุณหภูมิที่ร้อนนะครับต้องใช้ผ้า จับด้วยต้องระวังให้ดี นะครับ เราก็ทำการถอดทั้งสี่หัวเช่นเดียวกันเลยนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับทั้งสี่หัวถอดออกมาเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวเทียนนั้นจะเป็นอย่างไร ตัวนี้เป็นหัวเทียนเก่านะครับเราก็เก็บให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวดู สภาพนะครับว่าเป็นอย่างไรตอนนี้ ร้อนนะครับ อาจจะมือสั่นนะครับเพราะว่าร้อนนะครับ อ่าดูนะครับเขี้ยวหัวเทียน จะเป็นอย่างนี้ครับใช้มานานแล้วรถคันนี้เป็นรถแก๊สด้วยนะครับ ใช้เชื้อเพลิงแก๊ส แอล พี จี นะครับก็อาจจะทำให้หัวเทียนเนี่ยหมดเร็วมากๆนะครับตัวนี้นี่คือหัวเทียนเก่านะครับเดี๋ยวเราใส่หัวเทียนใหม่เข้าไป ให้เรียบร้อยทั้งสี่หัวเลยนะครับอ่าวิธีการใส่ก็คือ เวลาเราใส่เนี่ยนะครับเราเอาหัวเทียนลงไปเนี่ย ครับ เราลองขันดูก่อนด้วยบล็อกนะครับลองใช้มือนะครับใช้มือขันดูก่อนอย่าให้ปีนเกลียวเด็ดขาดถ้าเมื่อไหร่ที่ปีนเกลียวเนี่ยนะครับงานเข้าแน่นอนนะครับเราต้องเปิดฝาสูบต้องรื้อเยอะเลยนะครับนั้นเราใช้วิธีการก็คืออ่าใส่หัวเทียนลงไปนะครับแล้วก็ใช้บล็อกเนี่ยขันโดยการใช้มือเนี่ยขันเข้าไปก่อนถ้ารู้สึกว่าตึงมือขันเข้าไปได้เกลียวสองเกลียวแล้วตึงมือเนี่ยให้รีบเอาออก อย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ครับทำเหมือนกันทั้งสี่หัวนะครับอย่าเพิ่งใช้ด้ามกอกแกกนะครับในการขันทีเดียวเลยเพราะเราจะไม่รู้น้ำหนักว่าอ่าหัวเทียนเนี่ยเข้าไปมันปีนเกลียวหรือไม่นะครับ ถ้าปีนเกลียวขึ้นมาเนี่ย ยาวเลยนะครับบอกได้เลยว่ายาวนะครับตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยใช้มือขันเข้าไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ อ่ากรอกแกรกนะครับหรือด้ามขันยาวเนี่ยนะครับทำการขัน นะครับ ในการขันนั้นจริงๆแล้วนะครับเราต้องมีสเปคในการขันปอนด์นะครับตามที่คู่มือรถนั้นกำหนดนะครับแต่ถ้าเราไม่มีนะครับเราก็อาศัยขันแค่พอตึงมือนะครับไม่ต้องขันจน สุดแรงนะครับเพราะนั้น หัวเทียนเนี่ย อาจจะขาดได้นะครับขาดครึ่งนะครับเขี้ยว เกลียวเนี่ยอยู่ด้านในนะครับแต่ว่าตัวกระเบื้องตัวอีกครึ่งนึงเนี่ยนะครับขาดออกมาเพราะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับขันแค่พอตึงมือพอนะครับ อ่ามันมันจะไม่ค่อยรั่วมันจะมันจะไม่รั่วนะครับมันจะรั่วยากนะครับ อ่าขันเพราะเหมือนกันทั้งสี่หัวเลยนะครับอ่าค่าในการขันพอๆกันนะครับทั้งสี่หัว อย่าขันแน่นจนเกินไปแล้วก็อย่าขันอ่าเบาจนเกินไป นะครับ ไม่ยากครับไม่ยาก อ่า เรียบร้อยนะครับในการขันอ่าหัวเทียนต่อไปนะครับเราทำการใส่คอยจุดระเบิด ในการใส่คอยจุดระเบิดนั้นนะครับเราก็ต้องใส่ให้ตรงกับที่เราถอดออกมานะครับสูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่ อย่างที่บอกไปข้างต้นคลิปครับถ้าเราไม่มั่นใจว่า เราถอดตัวไหนมาเป็นสูบไหนของสูบไหนให้เรา mark ไว้นะครับโดยการใช้ ลิควิดนะครับหรือว่าปากกาที่ มีสี ขาวสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต้มไว้ให้เป็นสัญลักษณ์ครับถ้าเป็นรถเราเองนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงเราก็แต้มไว้เลยนะครับเผื่อครั้งหน้าเราก็ได้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเราก็ต่อไปนะครับเราก็ใช้น็อตเบอร์แปดที่เราถอดออกมาเนี่ยครับที่เป็นน็อตล็อกคอยจุดระเบิดนะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมทั้งสี่ตัว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการขันน็อตล็อกคอยจุดระเบิดนะครับต่อไปนะครับเราทำการครอบฝาครอบ นะครับ ที่อยู่ด้านบนที่เป็นพลาสติกนะครับเราจะเห็นสังเกตได้ว่ามีท่ออยู่ด้วยนะครับให้เราใส่ท่อด้านหลังด้วยนะครับอย่าลืมใส่เด็ดขาดเลยนะครับ สวมเข้าไปนะครับแบบนี้ให้ตรงกับ ล็อกของเขา นะครับ ให้ตรงของล็อกของเขาต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพลาสติกระวังแตกด้วยนะครับ แล้วก็พยายามอย่าพยายามอย่าไปโดนก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับอาจจะทำให้หักได้ ครับ แล้วก็ทำการใส่ท่อด้านหลังได้เลย หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่ท่อด้านหน้านะครับ ที่เราถอดออกมาเมื่อข้างต้นคลิป แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราทำการ ทดลองนะครับโดยการสตาร์ทเครื่องแล้วดูว่าเครื่องนั้นนะครับในรอบเดินเบาเนี่ยมีปัญหาอีกไหมนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้รอบเครื่องของเรานั้นเดินปกติแล้วครับไม่ว่าจะเป็นรอบเดินเบาหรือรอบสูงนะครับก็ฝากความรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ช่องพาไปมั่วชาแนลต้องขอกล่าวคำว่าบุญรักษาสวัสดีครับ